ผู้บริหารในเขตชุมชนแออัดแห่งหนึ่งครับใจกลางกรุงมะนิลาของฟิลิปปินส์นะครับเขามีการผุดไอเดียนะครับที่เป็นความพยายามในการเรียกได้ว่าหยุดยั้งการระบาดของโรคไข้เลือดออกครับที่ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างรุนแรงเดียวครับในฟิลิปปินส์โดยเป็นการนะครับให้ประชาชนเนี่ยไปจับยุงครับเป็นการตั้งค่าหัวยุงนั่นเอง5ตัวแลก1เปโซหรือประมาณ58สตางค์ครับเขาบอกว่ามาตรการนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ในชุมชนเขาเนี่ยมีผู้ติดเชื้อไข้เลือดออกเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีเด็กเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว2คนครับโดยผู้บริหารท่านนี้ครับระบุครับว่าที่มาของเงินรางวัลนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นงบประมาณที่มีไว้ในการใช้มาตรการต่างๆในชุมชนอยู่แล้วเช่นการทำความสะอาดถนนหรือว่าการไปกำจัดจุดที่เป็นน้ำขังนะครับเพราะว่าไอ้แหล่งเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นที่เพาะพันธุ์ของยุงชั้นดีเลยครับโดยการนับจำนวนยุงเนี่ยเขาบอกว่า1ตัวก็คือจะนับยุงทั้งมีชีวิตอยู่หรือว่ายุงที่ตายแล้วคือศพยุงนะครับรวมไปถึงพวกตัวอ่อนของยุงพวกลูกน้ำอะไรพวกนี้ครับก็จะนับเป็น1ตัวครบ5ตัวเมื่อไหร่ก็มาแลก1เปโซไปครับส่วนยุงที่มีชีวิตอยู่เนี่ยครับเขาบอกว่าก็จะนำไปกำจัดทิ้งครับด้วยการใช้แสงอัลตราไวโอเลตนั่นเองครับไอเดียนี้นะครับก็ต้องยอมรับเลยครับว่าได้รับเสียงชื่นชมจากกระทรวงสาธารณสุขของฟิลิปปินส์อย่างมากครับเขาบอกว่าเป็นไอเดียที่ดีพยายามในการหยุดยั้งการระบาดของโรคไข้เลือดออกครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีการแสดงความเห็นเพิ่มเติมใดๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ยืนยันนะครับว่าไอมาตรการเหล่านี้เนี่ยจะสามารถลดอัตราการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกในประเทศได้นั่นเองครับโดยแน่นอนครับว่าเมื่อมีมาตรการแบบนี้ออกมานะครับคำถามจากประชาชนที่สงสัยเนี่ยก็มีออกมาตามมาเช่นกันครับไอตัวเงินรางวัลเนี่ยไม่เท่าไหร่ครับเพราะเขาชี้แจงชัดเจนว่ามันมาจากไหนแต่ว่านะครับเขากังวลนี้ครับว่านอกจากว่าไม่แน่ใจว่าจำนวนยุงเนี่ยมันจะลดลงหรือเปล่าอัตราการระบาดเนี่ยมันจะลดลงไหมแต่สิ่งที่เขากังวลก็คือว่ามันจะมีผู้หัวหมอครับเพาะพันธุ์ยุงนะครับเพื่อเอามาแลกเงินนั่นเองครับซึ่งทางผู้บริหารท่านนี้ก็บอกงี้ครับว่าไอ้อย่างเงี้ยเขาก็คิดนะครับว่ามันอาจจะมีเกิดขึ้นแต่นะครับถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยเนี่ยก็เท่ากับว่าจำนวนยุงมันเท่าเดิมหรืออาจจะเพิ่มขึ้นการมีมาตรการอะไรต่างๆเนี่ยที่ออกมาเป็นแรงจูงใจเหล่านี้นะครับก็ยังไม่รู้ว่ามันจะดีไหมนะครับแต่ถ้ามันดีขึ้นก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เดินหน้าต่อแต่ถ้ามันแย่ลงเนี่ยก็อาจจะต้องไปหามาตรการอื่นๆมาใช้นั่นเองครับนี่ก็เป็นหนึ่งในมาตรการนะครับที่เรียกว่า create สุดๆเลยครับสำหรับชุมชนแออัดในฟิลิปปินส์ครับ